สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีภาพบรรยากาศล่าสุดที่บ้านน้องแอ้มเอามาฝากคุณผู้ชม ที่เฝ้าดูความสำเร็จของน้องแอ้ม และจะมีภาพ เอฟ ซี ของน้องแอ้มเดินทางมาจากจังหวัดมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่บ้านหลังแรกของน้องแอ้ม และจะมีภาพคุณยายจ่อยพา เอฟ ซี มาดูรอบบริเวณบ้าน รอบๆบ้านของน้องแอ้มเลยนะครับ
อีกหน่อยก็ได้นอนสบายกันแล้ว
อีกหน่อยก็ของ เอฟ ซี จะเต็มแล้วล่ะ
<laughs> ช่วงเวลากี่เดือนเองเนอะยายจ่อยเนอะหกหกเดือนได้ไหม เก่งมากเลย สวยงาม อ๋อ
ชื่นใจไหมยาย
เอฟ ซี มาดูความประสบความสำเร็จของลูกสาว
หลานเก่งมากเลยยายจอย
<laughs>
มาถ่ายรูปหมู่กันหน่อยมา
และบ้านของน้องแอ้มสวยมากเลยทีเดียวนะครับ จะมีญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงมาช่วยเตรียมอาหารทำกับข้าวให้กับแขกที่จะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ และถือว่า เห็นภาพนี้แล้วภูมิใจในตัวสาวน้อยคนนี้มากเลยทีเดียว กว่าจะเดินตามความฝันของตัวเอง กว่าจะสำเร็จได้ ในแต่ละอย่างต้องผ่านอะไรมามากมายเลยทีเดียวนะครับ และจะมีภาพที่น้องแอ้มร้องเพลง
เลยค่ะ บ่ได้ร้องเพลงโดนมันอยากร้องเพลงแต่มันคันปาก
มอบให้กับ เอฟซี ที่มาร่วมงาน ในวันนี้ด้วยนะครับเพลงที่น้องแอ้มร้อง
โอ้ยเขาฟังจนเบื่อเลยเพลงอันนี้นะ
ก็คือเพลงขอแค่รู้ข่าวไปชมกันเลยนะครับ
เอาเพลงใหม่เนาะ น้ำแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้ว ทักทายแล้วจะลาไกล ขอโทษที่มาแบบจู่โจมจนต้องแปลกใจ เหตุผลคือทนไม่ได้ รักให้แต่ใจยังคิด คนเป็นอดีตไร้สิทธิ์จะมาเรียกร้องแค่ฟังเสียงเพียงสายตาจ้อง คงช่วยต่อลมชีวิต หัวใจร่ำมาจึงดื้อมามองหน้าสักนิด ถึงแม้ประตูใจ ปิด ขอสิทธิ์เพียงรู้ข่าวใจ สบายดีหรือเปล่า พบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง เรือนหอสร้างเสร็จหรือยัง วางแผนแต่งกันปีไหน เพิ่งผ่อนบางนางหน้าตาเธอดูสู้ไป ขอบคุณที่มีน้ำใจ ทักทายผู้หญิงใจร้าว ในน้ำแฟนเก่า ขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้นไม่ได้ครองแต่รักยังมัน
และนี่คือภาพบรรยากาศบางส่วนที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ บ้านหลังนี้ขอให้พบแต่ความสุขที่โอบกอดคนที่พักอยู่อาศัย บ้านที่มีแต่ความอบอุ่น บ้านแอ้มชลธิชา แกรมมี่โกลด์ สวัสดีครับ